สวัสดีครับ กระผมซินแสหมิงนะครับ หรืออาจารย์พงศ์สดายุนาคทอง ที่ปรึกษาในด้านศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology อิทธิพลของดวงดาวและอิทธิพลของตัวเลข ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆแฟนเพจแฟน YouTube ที่น่ารักของผมทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ ในครั้งนี้ผมจะมา ในช่วงพิเศษมาตอบคำถามให้กับแฟนแฟนแฟนเพจแฟน YouTube ของผมในชื่อที่ว่า ตอบปัญหารัก ตัดขั้วหัวใจกับซินแสหมิง ทุกคำถามที่ผมเอามาตอบตรงนี้นะครับ ผมจะไม่เปิดเผยชื่อ ว่าใครเป็นเจ้าของคำถาม แต่ท่าน ตัวท่านเองได้ฟังผมพูดแล้วท่านจะรู้ได้เองว่าคำถามเนี่ยคือท่านเป็นคนถามมานะครับ แล้วก็ผมจะเลือกเอาบางคำถามที่เห็นว่าเป็นประโยชน์มาตอบ อย่างน้อยที่สุดตรงนี้ก็จะเป็น ไกด์ไลน์เป็นแผนที่ชีวิตให้กับคุณหรือคนที่มี ดวงใกล้เคียงกับคุณได้ นะครับ ในครั้งนี้นะครับ เอ่อ เดี๋ยวนะ ผม จะตอบคำถามของท่านหนึ่ง เพราะว่าอ่านแล้วมีความน่าสนใจมากนะครับ เดี๋ยวผมเลื่อนนิดนึงนะ อ่า โอเค โอเค ลัคนาราศีกัน นะครับ ผู้ถามมานะครับ ลัคนาราศีกัน เอ่อ มีคู่อยู่แล้ว แต่เป็นรักซ้อน นะครับ อยู่กับผู้ชายคนหนึ่งมาประมาณ สิบ ปี แต่เป็นรักซ้อนและอยู่คนละ จังหวัดกันด้วยหน้าที่การงาน นะครับ แต่ติดอยู่ในบ่วงความรักที่ไม่มีความสุข เพราะว่าไม่ได้เจอกับฝ่ายชาย ได้เจอกันเพียงละเดือนหนึ่งครั้งหรือสองครั้งอย่างเต็มที่ และฝ่ายชายเองต้องเดินทางบ่อย ตัวชีฉันเองติดอยู่ในบ่วงความรักที่ไม่มีความสุข ในปี ห้าเก้า หกศูนย์ มีคนมาชอบอีกคนหนึ่ง แต่เพิ่งเริ่มคุยกัน อยากจะรู้ว่าสิ่งเหล่านี้มีโอกาสที่จะดำเนินอย่างไรต่อไป อยากให้อาจารย์ช่วยแนะนำด้วย คนนี้ลัคนาราศีกันนะครับ เดี๋ยวผมเช็คดูนิดนึง อ่า เป็นคนลัคนาราศีกัน นะครับ โอเค เอ่อ ความรักของคุณนะ ที่บอกติดอยู่ในบ่วงความรักที่ไม่มีความสุขคู่ไม่ค่อยได้เจอกัน เดือนละครั้งหนึ่ง โอ้โหแม่งแบบฟังดูแล้วมันแซดอ่ะคือเดือนละครั้งหนึ่งเนี่ยมัน ที่อยู่ไปทำ อยู่ไปทำแพะอะไรฮะเดือนเดือนละครั้งหนึ่งเพราะว่า มันน้อยมากแล้วคุณก็ทนทนมาตั้งสิบปี คือสิบปีเนี่ยเดือนละครั้งเนี่ยนะมัน ใช้ความอดทนสูงมากนะครับคู่ทำงานต่างจังหวัดโอเคเข้าใจได้แต่เดือนละครั้งหนึ่งเนี่ย มันก็น้อยมากนะครับนะครับ คือมัน ไม่มีความสุขแล้วก็ลัคนาของคุณราศีกันผมเทียบจากวันเดือนปีเกิดของคุณแล้วดาวเจ้าเรือนความรักของคุณก็ไปสัมพันธ์กับดาวคู่ศัตรูนะ มันก็ยิ่ง support คำถามของคุณที่ถามผมอะก็คือว่าคำว่าไปอยู่กับคู่ศัตรูก็ทำให้คุณกับคู่คุณไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันนะครับ ตอนนี้คุณมาเจออีกคนหนึ่งปีตั้งแต่ปีห้าเก้าปีหกศูนย์มันก็ไม่แปลกอีกละเพราะว่าลัคนาราศีกันมันมีดาวศุภเคราะห์มาทับดวงคุณอยู่มันก็มีอีกคนหนึ่งเข้ามาจริงๆถ้าถามผมว่าจะตัดสินใจอย่างไรผมตอบคุณอย่างนี้ดีกว่า ตอบแบบ ง่ายๆสั้นๆนะ ง่ายๆสั้นๆแล้วก็ไป คิดเอา ให้ถามตัวเองว่า อยู่กับใครแล้วมีความสุข ใครที่คุณอยู่ด้วยแล้วมีความสุขเขาให้ความสุขกับคุณได้ นะครับ นะครับให้ตัดสินใจไปเลย เหตุผลเพราะว่า ในปีสองห้าหกศูนย์ตรงเนี้ยลัคนาราศีกันมันมีดาวศุภเคราะห์ที่มาส่งผลกับชะตาในทิศทางที่ดี ฉะนั้นอะไรก็ตามที่เป็นการตัดสินใจ ในช่วงจังหวะที่ดาวศุภเคราะห์มันส่งเสริมคุณ มันจะเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องนะครับให้ถามเสียง เอ่อของหัวใจคุณดูว่า ใครที่คุณอยู่ด้วยแล้วมีความสุขคุณประมวลได้เองคือของเหล่านี้คุณ โตแล้ว มีความคิดเองแล้วนะฮะ คุณประมวลได้คุณรู้อยู่แล้วว่ากับใครคุณอยู่แล้วมีความสุขให้ตัดสินใจเลือกไปตามนั้นเพราะว่ามันจะเป็นการตัดสินใจที่ดีเหตุผลเพราะว่าดาวศุภเคราะห์มันส่งผลดีในช่วงปีสองห้าหกศูนย์กับลัคนาราศีกัน เออกับผมซินแสหมิงหรืออาจารย์พงศดายุนาคทองขอลาไปก่อนเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีครับ